สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับนี่ ช่องพลายถุงเงินนะครับมาดูน้องถุงเงินกินหญ้าครับผม กินหญ้ากินกล้วย กินหญ้ากินอ้อยจ้ะ กินอ้อย โอ้ เสียงดังเปาะเลย โอ้โห โอ้ ดูหญ้าครับกองเบลอครับผม กองหญ้าครับกินอุดมสมบูรณ์ นั่งกินนอนกิน กินแบบสบายเลย ดู กินแบบสบายใจดู ใบหูดังป๊อกป๊อกป๊อก ใบหูขวีแฟบป๊อกแฟบปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ กินแบบ บายบาย <laughs> ทั้งกินทั้งโยนทิ้ง อ้าว เอาลูกอ่ะ ลูกกินโอ้กินยาคำใหญ่ครับ ดูผม ผมเยอะนะครับผมน้องถุงเงินจะผมเยอะครับผม เอาเอากล้วยเอา ดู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 ตาดูตาตามองเห็นกล้วย อ้าปาก อ้าปากอ้าปากก่อน ดูฟันก่อนมีฟันผุไหม อ๊บอืม นี่นะครับแม่แม่ผมน้องครับผม เยอะมากครับผม น้องเป็นช้างที่ผมเยอะนะครับผม เรื่องดูหญ้า ดูกิน กินคำเบลอเลยครับ กินแบบแซ่บแซ่บเพิ่นว่าน้องถุงเงิน ดูกองหญ้าให้เบิ่มเลย สังเกตดูท้องนี่ กลมแล้วครับกินจะหญ้ากลมแล้วนี่ กลมเบะเลย ลำตัวอ้วน ไม่มีกระดูกขึ้นเลย ดูตัวกลม เลยครับผมตัวกลมเลย นี่ครับผมน้องจะออกแดงๆหน่อยนะครับ น้องถุงเงินจะเป็นช้างที่ผม ยาวครับผม ยาวเป็นคืบเลยนะครับคุณแม่ นี่ครับผม ผมน้อง งาสวยมากน้องถุงเงินเรา น้องจะงาสวย โอ้โห โอ้ชอบสะอาดจะตีออก แล้วถึงจะกินนะครับผม นี่ก็ไว้ที่หน้าบ้านนะครับผม วันนี้พ่อฟานได้เอาเอ่อมาชมนะครับผม วันนี้พ่อฟานได้มา ถมแล้วนะครับผมคืนนี้น่าจะได้นอนนะครับผม ดูนะครับผมพ่อฟานมาถม เอาทรายมาใส่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับบ้านน้องครับผม วันนี้เอาทรายมาใส่ อย่างเยอะครับ นี่ครับผมบ้านของน้องนะครับก็จะเป็นโครงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาดินมาลงให้มันแห้งๆก่อนครับถึงจะเอาน้องมาอยู่หน้าบ้านมาอยู่ที่บ้านของน้องนะครับผมเนี่ย นี่คือบ้านของน้องนะครับผม เราขึ้นหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังขาดแต่สันไทยครับแม่แม่ นี่ครับเอาทรายมาถมแล้วครับเมื่อเช้าเนี่ย อ่าดูน้องทานหญ้าต่อนะครับนี่นี่ก็คือเสานะครับผม บ้านของน้องนะครับ นี่เราก็รอขึ้นหลังคาสันไทยอยู่นะครับผม ยัง รอสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะอืมครับผม มาดูน้องทานหญ้าต่อนะครับผม ฮะมาลูกมา สวัสดีครับแม่ เอฟ ซี ลูก น้องถุงสวัสดีครับก่อนลูก ดูดูดูมือมือก็ถือยาสวัสดีครับก่อนลูกครับครับ ครับผม